ขอแลกทั้งใจแค่ได้รัก
แทน
แม่ แม่ เป็นไงบ้างครับ
แม่ไม่เป็นอะไรแล้ว คนที่น่าเป็นห่วงคือไทย ไทยถูกฟาโรห์ครอบงำ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะช่วยไทยให้กลับมาเป็นคนเดิมให้ได้ ผมจะไม่ยอมให้ฟาโรห์มาทำกับน้องแบบนี้อีก
แทนสัญญากับแม่นะ วันหนึ่ง ถ้าแทนต้องเผชิญหน้ากับฟาโรห์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แทนจะต้องไม่ทำร้ายเขา แทนจะต้องไม่ฆ่าเขา
ทำไมล่ะครับแม่
สัญญากับแม่สิ
แม่บอกเหตุผลมาก่อนสิครับ ว่าทำไม
ก็เพราะ ฟาโรห์เขา เป็น
เป็นอะไรครับ ฟาโรห์เป็นอะไรครับแม่
ฟาโรห์เขาเป็น
สัญญาณเตือนภัย
ลาก่อนนะแทน ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้ แทน
นี่คุณจะไปไหนอะ
ฉันจะไปจากที่นี่ คุณหลบไปเถอะ
ผมไม่ให้คุณไป
คุณอย่าห้ามฉันเลยแทน ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
คุณจะไปไหนไม่ได้นะครับ คุณก็รู้ว่าข้างนอกมีแต่อันตรายอะ
แต่อยู่ที่นี่อะมันก็อันตรายเหมือนกัน
มันอันตรายยังไงล่ะครับ
ก็อันตรายต่อตัวคุณไง แม่คุณบอกฉันหมดแล้ว เรื่องหัวใจของคุณ
นี่คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
ใช่ มันเป็นเพราะฉัน อาจจะทำให้คุณตายได้
ผมไม่กลัวหรอกครับ
คุณจะคิดถึงแต่ตัวเองไม่ได้นะแทน คุณเป็นฮีโร่คนสุดท้ายที่ยังเป็นคนดี คุณเป็นความหวังของคนอีกมากมาย คุณยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำอ่ะแทน คุณต้องอยู่ที่นี่ เพื่อปกป้องพวกเราทุกคน คุณต้องเข้มแข็ง ให้ฉันไปเถอะ ฉันไม่เป็นจุดอ่อนของคุณ
ไม่จริงอะ คุณไม่ใช่จุดอ่อนของผม แต่คุณคือพลังของผม จะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ
ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ถ้าผมปกป้องโลกใบนี้ได้
ต้องเจออะไร
แต่ผมปกป้องคนที่ผมรักไม่ได้
ก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอมฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ก็ยอม